ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในส่วนของการใช้งานฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับข้อความนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับวันที่และเวลานะครับ ดูว่าเราสามารถประยุกต์ใช้อะไรได้บ้างนะครับ เริ่มจากฟังก์ชัน baht text นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันในการเปลี่ยนใช่ไหมครับ ข้อความที่เป็นตัวเลขเนาะให้อยู่ในรูปแบบของ คำอ่านภาษาไทยนะครับ เช่น เราพิมพ์ 200 ลงไปแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า2บาท200 บาทถ้วนนะครับ ฟังก์ชันตระกูลเดียวกันก็คือ left right ครับ ฟังก์ชัน left ก็คือการตัดข้อความทางซ้ายนะครับ ส่วนฟังก์ชัน right ก็คือการตัดข้อความทางขวา สังเกตนะครับ รูปแบบ left กับ right คล้ายกันครับ ต่างกันที่ชื่อของอะไรครับ ชื่อของฟังก์ชันดูดีนะครับ เท่ากับ left นะครับ วงเล็บเปิดตามด้วยข้อความที่ต้องการจะตัดนะครับ แล้วก็ตามด้วยจำนวนอักขระที่ต้องการจะตัดจากซ้ายหรือตัดจากขวานะครับ เดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดูเนาะ นะครับ อันนี้อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ ถามว่ามีกี่ส่วนคำตอบคือมี 2 ส่วนครับ เพราะว่ามีลูกน้ำอยู่กี่ตัวครับ มีลูกน้ำอยู่ 1 ตัวนะครับสำหรับ left กับ right นะครับ ตัวถัดมาเป็นฟังก์ชันที่ไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยก็คือชื่อว่าฟังก์ชัน len นะครับ ฟังก์ชัน len ตัวนี้นะครับเป็นฟังก์ชันในการนับอักขระที่ปรากฏอยู่ในข้อความนะครับ ในแต่ละช่องเซลล์ที่ต้องการจะนับนะครับ ว่า อย่างเช่น รหัสนักศึกษาเนี่ยเราใส่เข้าไปปุ๊บพอเราใส่ขีดเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าจากเดิมที่มี 13 ตัวเราใช้ฟังก์ชัน len ในการนับข้อความแบบนี้มันก็อาจจะได้ทั้งหมดประมาณ 14 ตัวอย่างเงี้ยนะครับ เราใช้ฟังก์ชัน len ในการนับได้ ฟังก์ชันเซตเดียวกันนะครับ ก็คือฟังก์ชันกลุ่มนี้ครับ ฟังก์ชัน upper ก็คือการเปลี่ยนจากข้อความตัวข้อความที่เป็นตัวพิมพ์เล็กอยู่นะครับ ให้กลายเป็นตัวพิมพ์อะไรครับ ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ข้อความที่มีขนาดเล็กนะครับสามารถปรับให้เป็นขนาดใหญ่ได้ ในทำนองเดียวกันก็สามารถปรับขนาดใหญ่ให้เป็นขนาดไหนครับ ขนาดเล็กได้เช่นเดียวกัน โดยใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า upper กับฟังก์ชันที่ชื่อว่า lower นะครับ ส่วนฟังก์ชันที่ชื่อว่า proper เนี่ยนะครับ เป็นฟังก์ชันในการเปลี่ยนนะครับ ให้ขึ้นต้นคำศัพท์คำนั้นนะครับ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ เพราะฉะนั้นรูปแบบครับของ len นะครับ upper lower และ proper เนี่ยก็จะเหมือนกันก็คือเท่ากับตามด้วยชื่อฟังก์ชัน ตามด้วยส่วนของข้อความหรือเขตข้อมูลหรือว่าช่องของข้อมูลเท่านั้นนะครับ อันนี้มันจะเหมือนกันเป็นเซตๆนะครับ ดูดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าในกลุ่มที่เหมือนกัน ตอนนี้อาจารย์แบ่งเป็น3กลุ่ม กลุ่มแรกเลยกลุ่มใหญ่สุดก็จะเป็น len upper lower แล้วก็ proper นะครับ เขียนเหมือนกันนะครับ กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็น baht text ครับ baht text ก็คือข้อความข้างในเป็นตัวอะไรครับ เป็นตัวเลข ส่วน left กับ right มีทั้งหมดกี่ argument ครับ มี 2 argument ก็คือ 2 ส่วนหลักๆนะครับ เราไปดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของเรานะครับ เราทำข้อมูลไว้นะครับ ชื่อหนังสือเราอยู่ในช่อง A2 นะครับ เซลล์ที่ชื่อว่า A2 เนาะ เขียนว่าการใช้ Microsoft Office เห็นไหมครับ ราคาอยู่ในช่อง B เท่าไหร่ครับ B2 ดูตามไปนะครับ ทีนี้เขาต้องการให้โชว์ผลลัพธ์นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันที่อยู่ทางซ้ายมือเฉยๆ เราก็จะพิมพ์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เท่ากับ บาทเทคเนาะนะครับ เวลาเราพิมพ์นะครับ เวลาเราพิมพ์เนาะทุกครั้งอะครับที่เราพิมพ์ข้อความเข้าไปหลังจากเราใส่เท่ากับครับมันจะมีการแนะนำเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราเลือกฟังก์ชันไหนเนี่ยให้เราใช้วิธีการก็คือกดปุ่มแท็บบนคีย์บอร์ดก็ได้ครับ มันก็จะสะดวกขึ้น นึกออกไหมครับ เราเลือกฟังก์ชันปุ๊บเรากดแท็บบนคีย์บอร์ดนะครับแทนที่เราจะต้องพิมพ์ทั้งรูปแบบชื่อฟังก์ชันก็พิมพ์นิดเดียวนะครับ อันนี้เราตามด้วยเขาบอกว่า number หรือว่าตัวเลขใช่ไหมครับบาทเทคในช่อง B2 ครับเราก็เอาเมาส์ไปคลิกตรง B2 ก็คือตรง 215 ถูกไหมครับ เราใส่วงเล็บปิดปุ๊บผลลัพธ์ก็จะกลายเป็น 215 บาทถ้วนนะครับเนี่ยครับเป็นการใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่าบาทอะไรครับบาทเทคนะครับรูปแบบฟังก์ชันเป็นแบบนี้นะครับนักศึกษาดูตัวอย่างฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ดูผลลัพธ์ฝั่งขวาหลังจากที่พิมพ์เนาะตัวถัดมาเป็นฟังก์ชัน left ครับ เราใส่เป็น l ฟังก์ชัน left เนาะ left นะครับ left ปุ๊บเขาบอกว่าที่ A2 เราลองพิมพ์ตามดูนะครับ A2 ก็คือส่วนที่เขียนว่าการใช้งาน Microsoft Office เนาะเลือกดึงทางซ้ายนะครับ มาประมาณ 10 ตัว 10 อักขระนะครับ ถ้าเรานับมันก็จะนับกอไก่สระอารอเรือนะครับ ไม้ม้วนนะครับ ชอช้าง ไม้โทอันนี้ได้กี่ตัวละ 6 ตัวใช่ไหมครับ งองูเป็นตัวที่ 7 สระอาเป็นตัวที่ 8 นอหนูเป็นตัวที่ 9 ช่องว่างเป็นตัวที่ 10ลองดูนะครับ ผลลัพธ์เห็นไหมครับ ได้คำว่าการใช้งานบวกกับช่องว่างด้วยเห็นไหมครับ ในทำนองเดียวกันถ้าเราใช้ฟังก์ชันชื่อว่า right นะครับ เหมือนกันครับ right ที่ A2 นะครับ 10 ตัว อันนี้ก็จะนับไปทางขวามือนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัว E E 1 ตัว C 2 ตัว I 3 ตัว F ตัวที่ 4 F ตัวที่ 5 O ตัวที่ 6 ช่องว่างตัวที่ 7 ใช่ไหมครับ ตัว T ตัวที่ 8 ใช่ไหมครับ ตัว F ตัวที่ 9 แล้วก็ ตัว O ตัวที่ 10 นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็จะนับมาเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ส่วนฟังก์ชัน len ครับ ลองใช้ดูนะครับ len เนาะ ฟังก์ชัน len นะครับ len ในช่อง A2 ก็คือนับเฉพาะส่วนที่เป็นอักขระนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณตอนนี้ก็คือ 26 ตัวนั่นเองนะครับ สังเกตนิดนึงครับ ข้อความชิดซ้ายนะครับ ส่วนตัวเลขชิดด้านไหนครับ ด้านขวานะครับ ฟังก์ชัน upper ครับ เราใช้ upper นะครับ upper ของ A2 ครับ อ่ะ มันมีความพิเศษนิดนึงครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นการใช้งาน Microsoft Office นะครับ แต่ตรงคำว่า Microsoft Office เนี่ย ตัวฟอนต์จะเป็นตัวอักขระจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ upper มันใช้ไม่ได้กับภาษาไทยถูกไหมครับ เพราะภาษาไทยเราไม่มีตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็ก แต่ใช้ได้เฉพาะภาษาอะไรครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ฟังก์ชัน lower ครับ lower เนาะเหมือนกันครับที่ A2 ปุ๊บก็จะได้เป็นคำว่า Microsoft เหมือนกัน ถ้าเป็น cover ครับเท่ากับ cover เนาะ cover ปุ๊บที่ A2 เหมือนกัน ผลลัพธ์ก็ได้แบบนี้ครับ แต่ว่าจะเน้นที่ว่าทุกคำศัพท์อะครับ ทุกคำศัพท์ขึ้นต้นคำศัพท์จะต้องเป็นตัวพิมพ์อะไรครับ พิมพ์ใหญ่เสมอนั่นเองนะครับ อันนี้น่าจะพอ ง่ายอยู่นะครับ ก็คือเหมือนเราทดลองนะครับ จากตัวอย่างที่เราให้ไปนะครับ แล้วเราก็มาดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทางขวามือนะครับเราได้อะไรจากแบบนี้นะครับ เรารู้จักฟังก์ชันครับแบบนี้ เรารู้จักว่าผลลัพธ์ที่แสดงผลในเชิงที่เป็นตัวเลข มันจะต้องอยู่ชิดทางด้านขวาของเซลล์เสมอนะครับ ผลลัพธ์ที่เป็นตัวอักษรจะอยู่ชิดทางด้านซ้าย เราสามารถเอาพวกนี้มาประยุกต์ใช้ได้หมดเลยนะครับ อย่างเช่น เรามีข้อมูลอยู่เซตหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเป็นรหัสนักศึกษาเนี่ย เราต้องการเอาข้อมูลที่เป็นรหัสนักศึกษาที่มันอาจจะอยู่กระจัดกระจายกันเนี่ย ต้องการเอามาตัดแล้วมาต่อกันเนี่ย คุณก็สามารถใช้ฟังก์ชัน left หรือ right ได้นะครับ ส่วนถ้าจะมาต่อกันต่อเชื่อมกัน คุณก็ใช้ เครื่องหมายอะไรครับ เครื่องหมาย and เข้ามาช่วย อย่างเช่น ตรงนี้ครับ เราบอกว่าเราอยากได้เขาเรียกว่าอะไรครับ ขีดก่อนที่จะขึ้นคำว่า 200 บาทถ้วนใช่ไหมไอ้215 บาทถ้วนเนี่ย เราก็ใส่ฟันหนูนะครับ ขีดหนึ่งขีดขึ้นมาแล้วก็ฟันหนู แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย and ตัวนี้ครับคือส่วนที่เราเพิ่มเข้ามาเนี่ยครับตัวเนี้ยตรงเนี้ยนะครับที่ไฮไลท์อยู่เนี่ยคือส่วนที่เป็นขีดที่เราเพิ่มเข้ามา ส่วนตัว and เราไว้สำหรับทำอะไรครับ ไว้สำหรับทำการเชื่อมนะครับ เราบอกว่าเอ้ยไม่พอละ เราบอกว่ามันต้องมีขีดหัวขีดท้าย เราก็จะใส่แบบนี้ครับ นะครับ อันนี้คือขีดหัวกับขีดท้ายเนาะพอเรากด enter ปุ๊บผลลัพธ์มันก็จะกลายเป็นอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับอันนี้พอชัดเจนอยู่เนาะนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกในการเรียกใช้งานนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการใช้งานฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับตัว text นะครับ หรือว่าตัวข้อความนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้มีคำถามไหมครับ ในส่วนนี้มีคำถามไหมครับ ไม่มี ไปดูในส่วนของเนื้อหาที่เป็นเรื่องของวันที่และเวลาครับ เมื่อกี้เราผ่านไป1เซตเนาะ เซตที่เป็น text นะครับ มีบาท text ใช่ไหมครับ บาท text บาท text left right left right ใช่ไหมครับ len นะครับ upper lower upper ก็มี 7 ตัวนะครับ แล้วเพิ่มเติมมาอีกประมาณ 7 ตัวครับ ก็คือฟังก์ชัน now กับฟังก์ชัน today ครับ now กับ today คล้ายกันครับ ต่างกันนิดเดียวเองนะครับ ถ้าเป็น now นะครับ now เนาะnow เนี่ยเป็นฟังก์ชันในการแสดงข้อความที่เป็นวันที่แล้วก็เวลาครับ แต่ว่าจะโชว์ในส่วนของ เวลาปัจจุบันด้วยนั่นเองนะครับ รูปแบบฟังก์ชันก็คือเท่ากับนะครับ ตามด้วยชื่อฟังก์ชัน now แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดไม่มีไส้อยู่ข้างใน ดูดีๆนะครับ อันนี้ไม่มีไส้ปรากฏอยู่ข้างในนะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นฟังก์ชันชื่อว่าอะไรครับ today นะครับ ก็เท่ากับ today วงเล็บเปิดวงเล็บปิดครับ now กับ today ต่างกันนิดเดียวครับ ถ้าเลือกฟังก์ชัน today แสดงเฉพาะวันที่ไม่โชว์เวลา แต่ถ้าเลือกฟังก์ชัน now โชว์ทั้งวันที่และอะไรครับ และเวลา ส่วนฟังก์ชัน day month year นะครับ day month year ทำงานเหมือนกันครับ day คือการแสดงในส่วนของวันที่เฉยๆนะครับ ส่วน month แสดงในส่วนของเลขของเดือนนะครับ ส่วน years ก็คือแสดงในส่วนของปีนะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบฟังก์ชันคล้ายกันครับ ก็คือเท่ากับ day นะครับ ก็คือเท่ากับชื่อฟังก์ชันวงเล็บเปิดตามด้วยวันที่ที่อยู่ข้างในนะครับ ก็สามารถที่จะเรียกใช้งานได้แล้วนะครับ ส่วน minute กับ hour นะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับเวลาครับ minute ก็คือเน้นในส่วนของ นาทีที่เราใช้นะครับ ส่วน hour ก็คือชั่วโมงครับ อย่างเช่นเราพิมพ์เท่ากับ minute นะครับวงเล็บเปิดเวลา เช่นเราใส่ไป 12.00 แสดงว่า minute ก็ต้องถ้าเรากด enter แล้ว minute ก็จะกลายเป็นเลขอะไรครับ เลข 0 ส่วน hour ก็จะกลายเป็นถ้าเป็น hour วงเล็บเปิด 12.00 ก็จะกลายเป็นเลขเท่าไหร่ครับ เลข 12 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ในส่วนของฟังก์ชันวันที่และเวลานะครับ เราลองดูตัวอย่างการใช้งานประกอบนิดนึงเนาะ นะครับ อันนี้เขามีให้ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับอ่ะดู now ก่อนเนาะเท่ากับ now นะครับวงเล็บเปิดวงเล็บปิดเนาะนะครับ ในวันที่ 26 เดือน 2 ปี 2021 ตอนนี้ 11โมง14 นาทีนะครับ today ครับ today เปิดวงเล็บปิดเนาะก็จะได้เฉพาะ 26/2/2000 เท่าไหร่ครับ21นะครับ day นะครับเราบอกว่า day เนาะ day ของ B3 อ่ะกรอกไปตามเขาเลยครับเขาจะไปคลิกด้านบนนะครับมันก็จะเหลือเลขเท่าไหร่ครับเตชะพัฒน์ครับ ถ้าเรากด enter จะได้ผลลัพธ์เป็น
26ครับ
ก็จะได้26ถูกไหมครับมันใช่ครับ MANTH ของ B3 เหมือนกันเนาะ B3 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2นะครับ year นะครับอันนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ year ของ B3 เหมือนกันเนาะก็จะได้เป็น2021นะครับ minus นะครับสมมติว่าเป็น minus minute ของA2 B2 นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น15นะครับ ถ้า hours นะครับ ปึ๊บอันนี้เหมือนกัน H B2 นะครับผลลัพธ์ก็จะเป็น11นะครับแบบเนี้ยอันนี้เป็นตัวอย่างอันนึงที่เราทำมาให้ลองทดลองใช้ดูนะครับทีนี้เรามาดูว่าประโยชน์มันเอาไปทำอะไรนะครับสมมุตินะครับ สมมุติว่าเรามีข้อมูลตามที่เราเห็นนะครับอันนี้เป็นโจทย์เนาะโจทย์ข้อมูลเคยใช้บริการใช่ไหมครับที่จอดรถสมมุตินะครับว่าที่จอดรถที่เขาต้องการจะใช้เนี่ยเขามีสูตรคำนวณนิดหน่อยเนาะว่า ถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่ากำหนดค่าจอดนะครับชั่วโมงละ30บาทนะครับเขาบอกว่าชั่วโมงละ30บาทเนาะ10นาทีแรกทำไมครับจอดฟรีไหมบอกว่าจอดฟรีนะครับ10นาทีแรกเนาะ เศษของชั่วโมงเกิน40นาทีเขาบอกว่าคิดเป็น1ชั่วโมงนะครับแสดงว่าถ้าต่ำกว่า10นาทีเนี่ยเขาก็จะไม่คิดค่าบริการนั่นเองนะครับ สมมุติเป็นแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นอันแรกเลยเราต้องมาคิดเวลาก่อนนะครับรวมเวลาก่อนนะครับก็ง่ายๆครับว่าใช้ไปเท่าไหร่เราก็เอาเท่ากับใช่ไหมครับเวลาออกนะครับหักลบด้วยเวลาเข้านะครับ ก็ได้ประมาณนี้ นะครับ เสร็จแล้วจำนวนชั่วโมงนะครับเราก็จะคิดเป็น hour เท่ากับ hour นะครับ ของเศษเวลาเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันเริ่มมีตัวเลขที่ไม่ตรงไม่เป็นไรนะครับส่วนนาทีก็เท่ากับ minute นะ minute ตัวนี้นะครับปึ๊บได้เท่านี้ก็ไปตรงอีกนะครับเราก็อาจจะมาปรับเปลี่ยนตรงนี้ครับเพราะว่าตัวเลขตัวนี้เริ่มไม่ตรงละนะจริงๆมันได้ประมาณสัก เซตหนึ่งนะครับเราอาจจะไปต้องไปปรับตั้งแต่แรกเลยนะครับก็คือพวกนี้ปรับให้อยู่ในรูปแบบของเวลาซะ นะครับวันที่เวลา เวลาปึ๊บเนี่ยครับ ความหมายของมันจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันคือตัวนี้ครับเห็นไหม อันนี้ขอปรับเป็นปกติของตัวเลขนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยช่องนั้นอ่ะมันไม่ได้โชว์อันนี้นะครับมันโชว์ตัวนี้ถึงจะถูกต้องเนาะก็คือประมาณ6ชั่วโมง28นาที48วินาทีส่วนเวลาออกคือ13 10ตอนบ่ายโมง12นาที0วินาทีปุ๊บเพราะฉะนั้นเวลารวมเวลาหักลบกบหนี้ก็คือประมาณ6ชั่วโมงกับอีก43นาทีเนาะมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นค่าบริการนะครับค่าบริการก็บอกแล้วว่าถ้ามันอันแรกเลยก็คือเอาจำนวนชั่วโมงคูณกี่บาทครับ30บาทก็เท่ากับจำนวนชั่วโมงเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือตรงนี้ คูณกับ30บาทอันนี้คือเซตที่1เนาะอาจารย์ใส่วงเล็บเปิดวงเล็บปิดไว้คาดนิดนึงนะครับเพื่อความชัดเจนอันนี้คือส่วนของการคิด อะไรนะครับ ชั่วโมง ส่วนถ้าเป็นเศษนาทีที่บอกว่าถ้าเกิน40นาทีให้ปัดเศษขึ้นไปใช่ไหมครับอาจารย์ก็บอกว่าบวกด้วยถ้านะครับเราใช้ if ครับ นะครับฟังก์ชัน if นะครับถ้านะครับถ้านาทีนะครับก็คือช่อง e8 ของเราเนี่ยมากกว่าเท่ากับ40ถ้ามันมากกว่าเท่ากับ40ให้คิด30 บาทถูกไหมครับเพราะว่าคือ1ชั่วโมงก็คือ40 30 บาทเนาะแต่ถ้าไม่ถึง40ก็ให้คิด0บาทครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบฟังก์ชันจะมี2ส่วนละส่วนหน้านะครับก่อนเครื่องหมายบวกก็จะกลายเป็นส่วนของ ชั่วโมงนะครับส่วนหลังก็คือส่วนของนาทีก็จะกลายเป็น นี่บอกครับถ้านะครับถ้านะครับถ้า e8 เนาะมากกว่าเท่ากับ40ก็คือถ้านาทีอะครับมันมากกว่าเท่ากับ40ซึ่งในโจทย์มันเกินอยู่แล้วถูกไหมครับมันเป็น43เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้ครับไอตัวที่เป็น30ก็คือเงื่อนไขที่เป็นอะไรครับที่เป็นจริงจริงก็จะโชว์เลขอะไรออกมาครับ30ซึ่งมันจะเอาค่า30เนี้ยไปบวกกับตัวที่อยู่ข้างหน้านึกออกไหมครับแต่ถ้ามันไม่จริงจะโชว์เลขอะไรครับเตชะพัฒน์ เลข0จริงมันไม่โชว์ครับมันจะส่งค่า0ขึ้นมาเพื่อเอาไปบวกกับตัวเลขที่อยู่ข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองเคสนี้ครับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการรันน่าจะได้คำตอบเท่าไหร่ครับเตชะพัฒน์ ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ เตชะพัฒน์อยู่ไหมครับ ฮัลโหลได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับเตชะพัฒน์
ครับครับ
ได้เท่าไหร่ครับคำตอบ
เคสนี้เหรอครับ
แค่นี้แหละครับ
ได้ศูนย์ป่ะครับ
ดูดีๆดูดีๆครับดูดีๆ ในสูตรนะครับมันมีอยู่2ส่วนใช่ไหมครับส่วนหน้าคือส่วนของจำนวนชั่วโมงคูณกับกี่บาทครับ
30ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็น6คูณกับ30ต้องได้เท่าไหร่ก่อนครับ6 3เท่าไหร่ครับ6 1 6 6 2 12 6 3 6คูณ1เป็น6 6คูณ2 เป็น 12 ได้180เนาะก้อนนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มาพิจารณาเฉพาะก้อนที่อยู่ข้างหลังถูกไหมครับก้อนที่อยู่ที่ข้างหลังที่เราเห็นนะครับก็คือตอนนี้ครับเราพิจารณาที่ช่อง
ได้ 180 ครับ ครับ
E8 ก็คือตัวนี้ถูกไหมครับตอนนี้มันเป็นโชว์เลขอะไรอยู่ครับ
43ครับ
43เกิน40ไหมครับ
เกินครับ
แสดงว่ามันเอาเลข30หรือเอาเลข0มาใช้ครับ
30ครับ
30เมื่อกี้เราได้180บวกกับอีก30ต้องตอบเท่าไหร่ครับ เราเอา180เมื่อกี้นี้มาบวกกับอีก30เพราะฉะนั้นคำตอบน่าจะตอบเท่าไหร่ครับ
210ครับ
เนี่ยครับก็เป็นคำตอบเพราะฉะนั้นค่าบริการก็คืออยู่ที่ประมาณ200เท่าไหร่ครับ10 บาท
210
สมมุติถ้าอาจารย์แก้เวลาตรงนี้อีกเนาะเป็นบอกว่าไอ้ตรงนี้เป็นเหลือ10สมมติเป็น00ปึ๊บนะครับ ไหมเพราะฉะนั้น31อะครับในเคสนี้เนาะอาจารย์แก้เวลาออกตรงนี้นะครับ Sorry นะครับแป๊บนึงนะครับเราแก้เวลาออกเนาะจากเมื่อกี้เนี้ยมันเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้เนาะ แล้วเราก็แก้เวลาออกให้เหลือแค่ออกตอนบ่ายเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะมาคิดตรงนี้ครับคู่นี้ใหม่นะครับสีแดงเนี่ยคิดใหม่เนาะนะครับ อันนี้ก็คือ 6 ชั่วโมง อันนี้ก็คือกี่นาทีครับเตชะพัฒน์31 นาที
11 ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ท่อนบนไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ก็คือยังไงก็คือเอา 6 ชั่วโมงที่ได้มาคูณกับเท่าไหร่ครับ
30 ครับ
30 บาทก็คือ 180 รอไว้เนาะส่วนอันที่ต้องมาคิดต่อก็คือตัวที่อยู่ข้างหลังครับ
ครับ
ก็คืออย่างเคสเนี้ยจะบอกว่าเอ้ย31อะครับ มันไม่ถึง 40 ถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะ return ค่า 30 หรือ return ค่า 0 ครับ
ค่าศูนย์ครับ
เอา 0 ไปบวกกับ 180คำตอบที่ได้ก็คือตอบเท่าไหร่ครับ
180ครับ
180 นั่นเองเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้ในส่วนของฟังก์ชันนะครับHour นะครับ ฟังก์ชัน minute ต่างๆ เนาะแล้วสามีคำถามเพิ่มเติมสำหรับ lab ที่ 4ไหมครับ ไหมครับ ครับ1 2 3มีไหมเอ่ย